เคยได้ยินมาใช่ไหมครับว่า Rolex คือการลงทุนที่มั่นคงที่สุด เป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ที่ท้าทายแรงโน้มถ่วงของตลาด แต่ตอนนี้ราคานาฬิกาหรูในตลาดรองกำลังดิ่งลงอย่างรุนแรงถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ตลาดนาฬิกาหรูเผชิญกับการปรับฐานครั้งใหญ่ที่ถูกขนานนามว่า ภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ของ Rolex หรือ Great Rolex Recession คำถามสำคัญคือ สินทรัพย์ที่ถูกเรียกว่าหลุมหลบภัยจะพังทลายลงขนาดนี้ได้อย่างไร ความจริงเบื้องหลังราคา Rolex ในช่วงเศรษฐกิจถดถอยที่เรากำลังจะเจาะลึกต่อไปนี้ จะเปิดโปงให้เห็นว่า ความเสี่ยงทางการเงินที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวนาฬิกา แต่อยู่ที่การเก็งกำไรที่พร้อมจะสลายหายไปได้ทันที เมื่อความกลัวทางเศรษฐกิจเข้ามาแทนที่ความกลัวที่จะพลาดโอกาสหรือ FOMO ห้ามพลาด เจาะลึกกลไกตลาด สอง ชั้นที่ถูกจัดฉากอย่างจงใจ และวิธีที่ความเสี่ยงทั้งหมดถูกโยนมาที่ผู้ซื้ออย่างเราๆ ติดตามได้ใน The Insight X ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Insight X ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกเทคโนโลยี เทรนด์ธุรกิจ เศรษฐกิจ กรณีศึกษา และเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสก่อนใคร และก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเนื้อหาสุดเข้มข้นในวันนี้ ขอแนะนำให้ทุกท่านสนับสนุน The Insight X ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ ติดตามเราด้วยการกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกข้อมูลเชิงลึกที่เราคัดสรรมาให้ครับ เอาละครับ เมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมา เราถูกบอกว่า Rolex คือการลงทุนที่ปลอดภัยขั้นสุดยอด โดยเฉพาะรุ่นยอดนิยมอย่าง Daytona หรือ Submariner ขอบเขียว ราคาทะยานขึ้นถึง สาม เท่า ทำให้ความคิดที่ว่า Rolex เป็นหลุมหลบภัยทางการเงินนั้นแข็งแกร่งขึ้นมาก แต่เมื่อตลาดเกิดความคลั่งไคล้จากการเก็งกำไร สิ่งที่ตามมาคือการปะทะกับความเป็นจริงครับ ตลาดรองของนาฬิกาหรูได้ผ่านการปรับฐานที่รุนแรงและยาวนานต่อเนื่องถึงเก้าไตรมาสติดต่อกัน ราคาสำหรับรุ่นท็อปจาก Rolex Patek Philippe และ Audemars Piguet ลดลงถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ตลาดนาฬิกาหรูเผชิญกับการปรับฐานครั้งใหญ่ที่ถูกขนานนามว่า ภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ของ Rolex หรือ Great Rolex Recession คำถามสำคัญคือ สินทรัพย์ที่ถูกเรียกว่าหลุมหลบภัยจะพังทลายลงขนาดนี้ได้อย่างไร ความจริงเบื้องหลังราคา Rolex ในช่วงเศรษฐกิจถดถอยที่เรากำลังจะเจาะลึกต่อไปนี้ จะเปิดโปงให้เห็นว่า ความเสี่ยงทางการเงินที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวนาฬิกา แต่อยู่ที่การเก็งกำไรที่พร้อมจะสลายหายไปได้ทันที เมื่อความกลัวทางเศรษฐกิจเข้ามาแทนที่ความกลัวที่จะพลาดโอกาสหรือ FOMO ห้ามพลาด เจาะลึกกลไกตลาด สอง ชั้นที่ถูกจัดฉากอย่างจงใจ และวิธีที่ความเสี่ยงทั้งหมดถูกโยนมาที่ผู้ซื้ออย่างเราๆ ติดตามได้ใน The Insight X ครับ เอาละครับ เมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมาเราถูกบอกว่า Rolex คือการลงทุนที่ปลอดภัยขั้นสุดยอด โดยเฉพาะรุ่นยอดนิยมอย่าง Daytona หรือ Submariner ขอบเขียว ราคาทะยานขึ้นถึง สาม เท่า ทำให้ความคิดที่ว่า Rolex เป็นหลุมหลบภัยทางการเงินนั้นแข็งแกร่งขึ้นมาก แต่เมื่อตลาดเกิดความคลั่งไคล้จากการเก็งกำไร สิ่งที่ตามมาคือการปะทะกับความเป็นจริงครับ ตลาดรองของนาฬิกาหรูได้ผ่านการปรับฐานที่รุนแรงและยาวนานต่อเนื่องถึง เก้า ไตรมาสติดต่อกัน ราคาสำหรับรุ่นท็อปจาก Rolex Patek Philippe และ Audemars Piguet ลดลงถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ฟองสบู่หลังโควิดได้แตกออกอย่างชัดเจน ธนาคารกลางปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ตลาดคริปโตเคอเรนซีล่มสลาย และเงินทุนเก็งกำไรที่เคยกระตุ้นตลาดนาฬิกาให้บูมได้หายไป ใครที่ซื้อในช่วงพีคกำลังเผชิญกับบทเรียนราคาแพง กลไกตลาดสองชั้นถูกจัดฉากอย่างจงใจ สาเหตุที่ราคาดิ่งลงนี้จะเข้าใจได้ต้องมองว่าตลาด Rolex เป็นระบบ สอง ชั้น ที่ถูกจัดฉากขึ้นมาอย่างจงใจ เพื่อสร้างความแตกต่างระหว่างราคารีเทลอย่างเป็นทางการ และมูลค่าตลาดที่แท้จริง หัวใจสำคัญคือกลยุทธ์ของ Rolex ในการผลิตความขาดแคลน Manufactured Scarcity แม้ว่า Rolex จะสามารถผลิตนาฬิกาได้ประมาณ หนึ่ง ล้านเรือนต่อปี แต่ความต้องการรุ่นยอดนิยมก็ยังเกินกว่าอุปทานมาก นี่ไม่ใช่ความล้มเหลวในการผลิต แต่เป็นหลักการธุรกิจที่คำนวณไว้แล้ว การควบคุมอุปทานอย่างเข้มงวดช่วยป้องกันการลดทอนคุณค่าของแบรนด์ Brand Dilution และสร้างภาพลักษณ์ของความพิเศษเฉพาะตัวที่ทรงพลัง ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีรายงานว่า Rolex ได้ลดการผลิตลงเล็กน้อย เพื่อให้สอดคล้องกับตลาดโลกที่กำลังซบเซา ซึ่งเป็นการดำเนินการครั้งแรกนับตั้งแต่วิกฤตการณ์ทางการเงินในปี สองพันแปด กลยุทธ์นี้ทำให้การซื้อนาฬิกากลายเป็นการแสวงหาที่ยาวนานและน่าหงุดหงิด ยิ่งหาได้ยากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นที่ต้องการมากขึ้น ผู้เฝ้าประตู Authorized Dealers หรือ ADs ทำงานภายใต้ข้อจำกัดที่เข้มงวดของกลยุทธ์ความขาดแคลนนี้ พวกเขาได้รับนาฬิการุ่นยอดนิยมอย่าง Submariner Daytona และ จี เอ็ม ที Master ในจำนวนจำกัดและไม่แน่นอน นาฬิกาเหล่านี้มักจะมาถึงในจำนวนเพียงหลักหน่วย และไม่เคยถูกนำมาจัดแสดงในตู้โชว์ด้วยซ้ำ ความไม่สมดุลนี้ทำให้ ADs ต้องยกเลิกการใช้ระบบรอคอยแบบใครมาก่อนได้ก่อน แบบดั้งเดิม แต่หันมาใช้ระบบการจัดสรรแบบดุลพินิจที่ไม่โปร่งใสที่เรียกว่า interest list การจัดสรรไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาที่รอ แต่ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของความสัมพันธ์ของคุณกับดีลเลอร์ ซึ่งมักจะถูกกำหนดด้วยประวัติการซื้อครั้งก่อนที่สำคัญ เช่น การซื้อสินค้าที่มีอัตรากำไรสูงกว่า แต่เป็นที่ต้องการน้อยกว่า เช่น เครื่องประดับทองและเพชร หรือนาฬิกาจากแบรนด์อื่น ๆ ที่ดีลเลอร์มี การปฏิบัติที่เรียกว่า Bundling นี้สร้างอุปสรรคทางการเงินขนาดใหญ่ เพื่อที่จะมีโอกาสซื้อ Rolex เหล็กในราคารีเทล ลูกค้ามักจะต้องใช้จ่ายในจำนวนที่เท่ากันหรือมากกว่านั้นกับสินค้าอื่นก่อน พูดง่ายๆ คุณกำลังจ่ายพรีเมียมในรูปแบบอื่น นอกจากนี้นาฬิกา Exhibition Only ที่เห็นในโชว์รูมก็ตอกย้ำข้อความที่ว่าสินค้าไม่มีจำหน่าย ตลาดสีเทา ศูนย์กลางความเสี่ยง ผลลัพธ์โดยตรงของระบบนี้คือการเกิดขึ้นของตลาดรองหรือตลาดสีเทาที่แข็งแกร่ง ตลาดสีเทาไม่ใช่ตลาดผิดกฎหมาย แต่เป็นการตอบสนองตามธรรมชาติของตลาดเสรี ต่อข้อจำกัดด้านอุปทานเทียมของช่องทางทางการ ที่สำคัญคือ ตลาดสีเทาทำหน้าที่เป็นตัววัดที่แท้จริงและโปร่งใส ว่านาฬิกา Rolex มีมูลค่าเท่าไหร่ณช่วงเวลานั้น ราคานาฬิกาในตลาดสีเทาจึงประกอบด้วย สอง ส่วน คือราคา retail อย่างเป็นทางการ และพรีเมียมที่ขับเคลื่อนโดยตลาด พรีเมียมนี้เองคือมูลค่าของการได้สินค้ามาในทันที หรือค่าใช้จ่ายในการข้ามเกมหลายปีของ ADs พรีเมียมนี้เองคือองค์ประกอบที่ผันผวนที่สุดของมูลค่า Rolex และเป็นศูนย์กลางของความเสี่ยงทางการเงินของคุณ ระบบทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อโอนความเสี่ยงทั้งหมดไปที่ผู้บริโภคปลายทางในตลาดสีเทา ADs ขายสินค้าที่ต้องการได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทันที โดยมีความเสี่ยงศูนย์ ในขณะที่ผู้บริโภคที่จ่ายพรีเมียมในตลาดสีเทา แบกรับความเสี่ยง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่พรีเมียมนี้จะหายไปเมื่อตลาดตกต่ำ ระบบนี้ถูกป้องกันอย่างสมบูรณ์เพื่อปกป้องแบรนด์และคู่ค้า บทเรียนจากประวัติศาสตร์ Rolex ในวิกฤตเอกภพ วิทยานิพนธ์ที่ว่า Rolex เป็นหลุมหลบภัยพังทลายลงเมื่อเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ หนึ่ง. วิกฤตเศรษฐกิจต้นปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก่อนที่นาฬิกาจะถูกมองเป็นสินทรัพย์หลัก Rolex ประพฤติตัวเหมือนสินค้าหรูหราทั่วไป ตลาดส่วนตัวอ่อนตัวลงอย่างมาก ผู้คนจำเป็นต้องระดมทุนและขายสินค้าหรูหราของพวกเขาทำให้เกิดตลาดของผู้ซื้อหรือ buyers market ที่การลดราคาเป็นเรื่องปกติ สอง. วิกฤตทางการเงินโลก สองพันแปด วิกฤตครั้งนี้เป็นการทดสอบขั้นสุดยอด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ในทางตรงกันข้าม ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์หลุมหลบภัยที่แท้จริง มูลค่าเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Rolex ดูเหมือนจะมีภูมิคุ้มกันบนหน้ากระดาษ เพราะบริษัทไม่ได้ลดราคา retail แต่ความจริงในตลาดคือการนองเลือด ตัวแทนจำหน่ายในตลาดสีเทาเล่าว่าบริษัทหยุดชะงักในปี สองพันแปด น่าสนใจที่สุดคือ หลังจากการขาดแคลนมานาน ADs ก็มีสินค้าในสต็อกทันที และเริ่มโทรศัพท์ไปหาลูกค้าเพื่อเสนอนาฬิกา ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่นึกไม่ถึงเมื่อปีก่อน สภาพคล่องหายไป มันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ซื้อที่มีเงินสด แต่เป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายสำหรับผู้ที่ถูกบังคับให้ขาย สาม. ฟองสบู่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง นี่คือความผิดปกติ เป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ ตามมาด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่และอัตราดอกเบี้ยเกือบศูนย์ ผู้บริโภคที่เต็มไปด้วยเงินกระตุ้นได้เปลี่ยนการใช้จ่ายไปสู่สินค้าหรูหราที่จับต้องได้ โดยเฉพาะผู้ซื้อรุ่นใหม่ที่ร่ำรวยจากคริปโต มองนาฬิกาเป็นเครื่องมือลงทุนเพื่อเก็งกำไร ราคาตลาดสองลดหล่นจากความเป็นจริง โดยบางเรือนซื้อขายกันที่ สามถึงสี่ เท่าของราคา retail การพังทลายปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปัจจุบัน ฟองสบู่แตกเมื่อสภาพเศรษฐกิจกลับด้าน ตลาดเต็มไปด้วยสินค้า เมื่อนักเก็งกำไรและดีลเลอร์ที่มีภาระหนี้สินรีบซื้อ ดัชนีตลาดโดยรวมลดลงมากกว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์จากจุดสูงสุด ประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นว่า เมื่อเศรษฐกิจพังตลาดสองของ Rolex ก็พังตามไปด้วย
จากข้อมูลทั้งหมดนี้ เราสามารถสรุปความจริงอันน่ารังเกียจของการลงทุนใน Rolex ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำได้ สี่ ประการครับ ความจริงที่ หนึ่ง คุณไม่ได้ลงทุนในนาฬิกา แต่คุณกำลังพนันกับพรีเมียม ความเสี่ยงทางการเงินที่สำคัญที่สุดไม่ได้มาจากการที่ Rolex ลดราคารีเทลซึ่งไม่เคยเกิดขึ้น แต่ความเสี่ยงทั้งหมดอยู่ที่การล่มสลายของพรีเมียมในตลาดรอง พรีเมียมนี้ไม่ได้มาจากคุณภาพ แต่มาจากการเก็งกำไรและความนิยมที่บริสุทธิ์ Pure Unadulterated Hype ความจริงที่ สอง ความนิยมเป็นรากฐานที่เปราะบาง ความต้องการในปัจจุบันส่วนใหญ่ขับเคลื่อนโดยกลุ่มผู้บริโภครุ่นใหม่ ที่มองนาฬิกาผ่านเลนส์ของการเก็งกำไรทางการเงิน ความต้องการนี้จึงมีความสัมพันธ์สูงกับสุขภาพของสินทรัพย์เก็งกำไรอื่นๆ เมื่อเงินทุนเก็งกำไรเหล่านี้เหือดแห้ง ความต้องการในส่วนนี้ก็จะหายไปในชั่วข้ามคืน ความจริงที่ สาม สภาพคล่องเป็นเพื่อนในยามตลาดดีเท่านั้น ในช่วงเศรษฐกิจเฟื่องฟู Rolex อาจเป็นสินทรัพย์หรูหราที่มีสภาพคล่องสูง แต่ในภาวะเศรษฐกิจถดถอยรุนแรง กลไกนี้จะกลับด้านอย่างอันตราย เมื่ออุปทานเพิ่มขึ้นจากผู้ที่ถูกบังคับให้ขาย และความต้องการลดลงพร้อมกัน เพราะผู้ซื้อที่มีเงินหายไป นาฬิกาที่เคยเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่าย ก็จะกลายเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีสภาพคล่อง ในเวลาที่เจ้าของต้องการเงินมากที่สุด ความจริงที่ สี่ Rolex ไม่ใช่ทองคำแต่เป็นสินค้า Veblen Veblen Good การเปรียบเทียบ Rolex กับทองคำเป็นเรื่องที่ผิด และทำให้เข้าใจผิด ทองคำเป็นสินทรัพย์หลุมหลบภัยที่แท้จริง ในทางกลับกัน Rolex เป็นสินค้า Veblen โดยแท้ ซึ่งเป็นสินค้าหรูหราที่ความต้องการจะเพิ่มขึ้นเมื่อราคาสูงขึ้น มูลค่าของมันมาจากความพิเศษเฉพาะตัว และการเป็นสัญญาณแสดงความมั่งคั่งและสถานะ Rolex เติบโตได้ด้วยความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจและความเจริญรุ่งเรือง แต่ทองคำเติบโตด้วยความกลัวและความไม่แน่นอน ดังนั้นครับ บทสรุปคือ ตลาด Rolex ถูกออกแบบมาเพื่อโอนความเสี่ยงทางการเงินทั้งหมดไปยังผู้ซื้อตลาดสีเทา ตำนานที่ว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอย เป็นความเชื่อที่อันตรายและพิสูจน์ว่าผิด หากคุณจะซื้อ Rolex จงซื้อเพราะงานฝีมือ ประวัติศาสตร์ และความพึงพอใจส่วนตัว แต่การคาดหวังให้ Rolex สมัยใหม่ในราคาพรีเมียม จะปกป้องคุณจากเศรษฐกิจถดถอย คือการเพิกเฉยต่อบทเรียนที่ชัดเจนของประวัติศาสตร์ครับ ในพายุเศรษฐกิจ มงกุฎนี้ไม่ได้เสนอที่พักพิงใด ๆ เลย และนั่นคือการเจาะลึกความจริงเบื้องหลังการล่มสลายของราคา Rolex ในตลาดรองครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณได้เห็นภาพและโอกาสทางธุรกิจก่อนใคร หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์ที่ตัดผ่านความคาดหวัง และให้มุมมองเชิงลึกแบบนี้ อย่าลืมสนับสนุน The Insight X ด้วย การกดไลค์ กดแชร์ ติดตามเราด้วยการกด subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
Insight X, Technology Business, your next step.